เมื่อก่อนนี้ชื่อจริงก็ทองปลิวศรีนพตอนหลังนี่ก็เปลี่ยนชื่อเป็นเดชฤทธิ์ศรีนพครับเหมือนกับเบิกฤกษ์ชาติวันชัยครับ เมื่อก่อนนี้ชื่อตินพงษ์แซ่หานสุดท้ายแล้วก็เปลี่ยนชื่อเอาชื่อมวยไปเป็นชื่อจริงเลยครับเป็นเบิกฤกษ์ชาติวันชัย มวยสมัยก่อนนี่ลีลาการไหว้ครูนี่เขา พิถีพิถันครับไหว้ละเอียดเลยครับ ยกที่หนึ่งครับนี่เป็นศึกใหญ่ครับผู้ชมแน่นจริงๆกรรมการสะอาดกลิ่นศรีสุข ฉายาเมื่อก่อนก็เรียกว่ากรรมการนกตะกรุมครับก็ล้อกันเล่นครับวงการมวยก็ไม่ถือกันก็ศีรษะก็ผมน้อยหน่อย ก็คง เหมือนนกตะกรุมอะไรทำนองนั้นก็เลยแซวกันก็เลยเรียกว่ากรรมการนกตะกรุม เป็นกรรมการหมายเลขหนึ่งของเมืองไทยในยุคนั้นครับ ห้ามคู่เอกก็คนนี้นะครับกรรมการสะอาดกลิ่นศรีสุขทำงานอยู่แบงก์ชาติตอนนี้เกษียณมาแล้วนะครับอายุ68ปีแล้วแต่ยังแข็งแรงดีอยู่ ดูเดชฤทธิ์ครับย่างสามขุมลอยหน้าลอยตา เป็นมวยที่ไม่กลัวพี่เดชคนอื่นนั้นกลัวพี่เดชแต่ว่ามีคนเดียวที่ไม่กลัวพี่เดชก็คือเดชฤทธิ์ครับและเป็นมวยที่หัวใจเพชรจริงๆครับบางคนเรียกว่าไอ้ปลิวใจเพชร สะบัดเข้าก้านคอดูครับดูลีลาการเตะของพี่เดชครับ เตะเดชฤทธิ์นี่เตะเน้นจริงๆกับอภิเดชนี่เพราะรู้ว่าเดชฤทธิ์นั้นเป็นคนไม่กลัวอภิเดชแล้วเดชฤทธิ์นั้นหมัดเท้าเข้าศอกคล่องครับ หมัดก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วย ดูการย่างสามขุมสิครับ ใครกลัวอภิเดชผมไม่ทราบแต่ผมไม่กลัวอภิเดชดูครับนี่ครับดูการย่างสามขุมลอยหน้าลอยตา นี่ ยุคที่รุ่งโรจน์นั้นเดชฤทธิ์นั้นขับรถเบนซ์นะครับเป็นนักมวยไทยคนแรกนะครับ โอ้โหบวกศอกกันแล้วที่ขับรถเบนซ์แล้วชอบการร้องเพลงเป็นอย่างยิ่งมีวงดนตรีของตัวเองชื่อเดชฤทธิ์โชว์ ว่างเว้นจากการชกมวยก็ เดินทางไป แสดงทั่วประเทศนะครับ แหมดูบิดไหลศอกสะบัดศอกครับประหมอแทกเหงือกนะครับลูกเมื่อกี้ มวยคู่นี้อาวุธทันกัน เหงือกนะครับ เดชฤทธิ์บอกว่าได้มาจากครูเขตศรียาภัยซึ่งล่วงลับไปแล้วนั่นเป็นยอดครูมวยจากชัยยา วางแข้งดูครับอภิเดช ถ้าพูดถึงหัวจิตหัวใจแล้วก็เดชฤทธิ์นี่1,000,000%เอาแล้วครับเอาศอกอัดหน้าไปเลยครับดูครับคลึงหน้าคลึงปากเลย เสียหลักนิดหนึ่งล็อกเอวแทงเข่ากรรมการสะอาดแยกออกมา ดูเดินตลอดครับเดชฤทธิ์ วันที่พบกันนี่เดชฤทธิ์อายุมากกว่าอภิเดช1 ปีนะครับเดชฤทธิ์อายุ27อภิเดช26ปัจจุบันเดชฤทธิ์ก็53แล้วครับเป็นทหารโอ้โหศอกกลับฟันศอก เล่นกระชากศอกหันหลังเลยนะครับ เป็นสารวัตรทหารบกนะครับยศจ่าสิบเอก ดูครับลอยหน้าปั้นหมัดแล้วก็ย่างสามขุมไม่เคยกลัวแข้งอภิเดชดูครับ เดินตลอด อภิเดชก็ยอมรับนะครับว่าในบรรดานักมวยที่ชกกันแล้วเนี่ยมีเดชฤทธิ์เนี่ยไม่กลัวเขาเลย นักมวยคนอื่นนี่เจออภิเดชนี่กลัวทั้งรับชมกันต่อ รูปร่างก็ได้กันเลยครับ อภิเดชอาจจะสูงกว่าสักนิดหนึ่ง เดชฤทธิ์นี่เป็นมวยฉะเชิงเทราโอ้โห แข้งซ้ายสะเทือนไปเลยครับ อ้าวลูกนี้เกือบไปแล้วครับ เดชฤทธิ์เกือบจะตามไปชาร์จนะครับเห็นคู่ต่อสู้เสียหลักก็เลยหยุดไปนิดหนึ่งอ้าวแล้วครับดูหมัด ตัวอาเจครับเจ๊งุ่นครับ แม่ยานางของค่ายสิทธิรันดูเดชฤทธิ์ครับเอาศอกคลึงกระเดือกแล้วแทงเข่าดูครับ ลายจริงๆเราโปรดสังเกตการแยกของกรรมการครับแยกนุ่มนวลละมุนละไมครับ ไม่ดุด่าว่ากล่าวนักมวยเหมือนกับกรรมการสมัยนี้กรรมการสมัยนี้โอ้โหดุนักมวยแรงเหลือเกินครับพูดจา หยาบค่อนข้างหยาบว่ากันตรงๆโอ้ยยิงเอาแล้วครับโอ้โห มีหมัดแล้วตามด้วยศอกด้วยครับอภิเดชซึมเลยครับดูกรรมการแยกนิ่มๆครับแล้วก็สับมือสบายๆนี่กรรมการหมายเลขหนึ่งของเมืองไทยในยุค 25-30 ปีที่แล้วนะครับสะอาดกลิ่นสีสุข อภิเดชต้องตีกันเชียงหนีแล้วครับ กรรมการสมัยนี้นี่พูดจาบนเวทีกับนักมวยนี่มึงว่าพาโวยพูดมึงกูเลยครับกับนักมวยมึงชกกันนะเว้ยไม่ชกกูไล่นะอะไรอย่างนี้ แล้วบางที พูดก็พูดนะครับ เคยมีหัวหน้าคณะนักมวยประท้วงเลยครับเอาละครับ ฟันศอกไว้เอ้าโหยปีนขึ้นไปฟันศอกเลยครับเอาละครับอภิเดชชักศอกกลับเลยครับ กรรมการเตือนว่าอย่าจับเชือกไม่ได้ขอโทษขอโทษขอโทษ แต่ที่บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรพยักหน้าหัวจิตหัวใจนั้นล้านเปอร์เซ็นต์ ก็พูดถึงกรรมการสมัยก่อนก็เป็นครูจริงๆครับ แล้วก็เป็นคนมาตัดสินกีฬาแต่ว่ากรรมการยุคปัจจุบันบางทีแหมพูด ขอประทานโทษครับ พูดว่าไอ้ฮาไอ้ คล้ายๆฮาครับยิ่งกว่าไอ้ฮาก็มีครับว่านักมวย ก็พูดไปด้วยด่าไปด้วยห้ามมวยไปด้วย ก็เลยตอนหลังนี่โดนหัวหน้าคณะประท้วงนี่จังเบอร์แน่นอนครับ ยกที่3แต่ฤทธิ์นี่ดูครับลอยหน้าลอยตาครับไม่ได้กลัวเลยจอมเตะบางนกแขวกที่เตะสมพงษ์เจริญเมืองแขนหักมาแล้วได้เฉยๆครับ ดูครับดูการย่าง แหมเอาศอกดันอีกแล้วครับศอกดันอีกแล้วครับดูครับคลึงเลยครับ ดู ไม่แต่คลึงธรรมดาครับมีปิดจมูกอีกต่างหาก ลูกเอานวมปิดจมูกนี่ผู้ชำนาญการก็คือราวีเดชาชัยครับ ดูครับดูแต่เล็ก โยนทั้งแข้งทั้งครึ่งเข่าด้วยนะครับ อภิเดชยกเข่าบังเอาไว้ ดูศอก เจ้าพระคุณเอ๋ยทั้งคลึงทั้งฟันทั้งดันทั้งศอก ดูครับ ย่างสามขุมเข้าไปหา ดูครับมีใครกล้าหาญชาญชัยกับอภิเดชอย่างนี้บ้างดูเดี๋ยวได้ครับ กระโดดฟันเลยครับ ให้รู้ซะบ้างว่าผมไม่กลัวคุณ เดินอีกแล้วครับ มวยคู่นี้ครับถึงได้ชกกันได้ถึง11ไฟครับ พลิกฟันอีกแล้วครับแหมลูกนี้เป็นมวยที่ฟันศอกแบบปลาหมอแทกเหงือกในสวยงามจริงๆดันหน้าเลยครับ ชกไปแล้วยิ้มแบบยิ้มเหี้ยมจริงๆแต่ ไม่น่าเชื่อนะคนแบบนี้จะชอบเสียงเพลง ทุกวันนี้นี่ยังร้องเพลง ที่คาเฟ่แถวสะพานควายด้วยนะครับโอ้โหเอ้ยพี่เดชหล่นเลยครับ ลูกนี้ โอ้โห กรรมการนับ4 5 6 7 8โอ้โหยังโยนไม่ตรงครับชกต่อทุบอีกทีหล่นเลยครับ ไล่เข้ามุมกรรมการนับต่อไหวเลยครับแบบนี้ ตายังเหม่อลอยอยู่เลยครับ ไหวไม่ไหวไม่น่าจะได้นะครับกรรมการนับ8 9ดูทั้ง ดูมองอีกทีจับเทคนิคน็อกเอาท์เลยครับ เข่าอ่อนทรุดลงไปอีกแม่กรรมการศาสตร์กลิ่นศรีสุขตัดสินใจถูกครับ นับถึง8ทำท่าจะให้ชกต่อแต่ว่าดูอาการแล้วตาเหม่อลอยก็เลยจับแพ้ไปเลยครับ ดูลูกนี้อภิเดชพยายามจะเข็นครับเสียหลักนิดนึง ดูย่างสามขุมหมัดเด็ดนะครับดูหมัดเด็ด นี่ครับเข้ากราม หล่นเลยครับ ลูกนี้คว่ำลงไปนับ8ลุกขึ้นมานั้นยังทรงตัวไม่ดีครับ โดนทุบอีกทีก็ เทคนิคน็อกเอาท์ไปเลยครับลูกนี้ยังแกว่งเลยนะครับนี่ครับยืนไม่ตรงเดินไม่ตรงเลยนะครับ แต่หัวจิตหัวใจยังใช้ได้อยู่ครับจะสู้ต่อพอสับมือโดนอีกทีครับโป้งลูกนี้ไม่ได้หนักหนาสาหัสแต่โอ้ยศีรษะฟาดพื้น